Love me, love me, love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Jamesball Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลโก้นะครับ อันนี้ผมไปซ่อมโทรศัพท์มาเขาให้มานะครับ ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีรูปเลโก้รถอยู่นะครับ อันนี้ก็ข้างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูปรถแล้วก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ข้างบนก็จะมีรูปตัวสไปเดอร์แมนที่เป็นเลโก้นะครับ แล้วก็จะมีพวกโลโก้อะไรนะครับ แล้วเราก็จะมีบอกอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ การใช้คัตเตอร์ควรระวังนะครับ มาดูข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับข้างใน มา มาดูข้างในกันเลยนะครับ ผมขอแกะก่อนนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับทำตามคู่มือเลยเลยนะครับ ทุกอย่างทำตามคู่มือหมดเลยนะครับ มาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันอันนี้ได้นะครับ มันถลายได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมติดสติกเกอร์เองนะครับ ก็ทำตามที่มันบอกที่คู่มือบอกเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาให้ดูก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับตัวสไปเดอร์แมนนะครับ มันก็จะสามารถถอดตัวนี้นะครับข้างหลังออกมาได้นะครับ พอถอดตัวข้างหลังออกมาเสร็จก็สามารถเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ